ไม่ได้อยากดุไม่ได้อยากอะไรเลย แต่ว่าแบบบางเรื่องอะอาจจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบ อะไรแบบนี้ก็ช่วยเตือนๆกันเจมรู้สึกว่าทุกคนอยู่ในวงช่วยกันเตือนๆกันหมด ใช่แบบช่วยกันเตือนๆกันหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบอาร์เตอร์ยิมหรือว่า อู ป๋อตีอะไรเงี้ย ก็ช่วยๆกันใช่ ไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบ โอ๊ยไม่ ฟังหน่อยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ได้มีแบบนี้ ใช่ เจมอวยพร showcase หน่อยขอให้ทุกคนได้มานะครับ อยากให้ทุกคนมามากเพราะว่านี่ก็จะตั้งใจซ้อมเพื่อทุกคนให้ทุกคนไม่ผิดหวัง จะพยายามให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวเจมไลฟ์เสร็จถึง สี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยว นี่ สั่งซุกี้มากิน ซุกี้แบบ ซุกี้ อาจจะไม่ได้กินหมดอะเพราะว่ากลัวแบบจุกมากแล้วนอนไม่ได้ ดีใจไหมก็ ดีเจมจริงๆเจมดีใจมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เจมแบบ พยายามที่จะแบบไขว่คว้ามันมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันดีใจแค่อย่างเดียวไหมก็ไม่มันก็มีความแบบ ความกังวลใจความเครียดอะไรนิดหน่อยครับเพราะว่าเราก็อยากให้มันออกมาเต็มที่อะไรเงี้ย เอาจริงๆก็ แอบกดดันตัวเองนิดนึงไม่นิดแหละ แกหน้าเด็กจัง จริงเหรอ เพราะว่าเด็กไง ก็เลยหน้าเด็ก อะไรวะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลยตัวที ถ้าใครอยากหน้าเด็กก็ต้องเติมเด็กกันบ่อยๆนะครับ วันนี้พี่เจมส์เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ตอนนี้ไม่เหนื่อยแล้วใช่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วครับได้พักนิดนึงเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยต่อให้เหนื่อยจากไหนมาพอเข้ามาในห้องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยก็แบบ รู้สึกได้พักแล้ว ส่วนเด็กซ์กับแก๊สไม่เอาไม่เอาแก ไม่เอา ใครพาพูดเนี่ยว่าแฟนว่าชื่อแฟนคลับเด็กคือแก๊สเนี่ยไม่เอานะ เดี๋ยวแบบขอแบบเวลาคิดก่อน เบ็กซ์ แขนหายยังก็เหลือแต่รอยครับใช่ แผลเต็มตัวเลย แม่เคอไงให้แม่แก๊สคนเดียวเถอะให้แม่เคอแก๊สคนเดียวเถอะคนอื่นไม่ต้องแก๊สตามนะ อุ้ยไฟดับ ระบบสัมผัสนะ จมูกมันมาก คนดูตาแดงจังน่าจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยมากเพราะว่าเจมเป็นคนที่แบบถ้าร้อนมากๆอะไรเงี้ย แบบ เวลาซ้อมเต้นมัน โหเอาจริงปะเหงื่อท่วมตัวแบบ เหงื่อท่วมเลยอะ แล้วแบบมันร้อนมันก็จะทำให้แบบตาร้อนด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็อาจจะดูตาเยิ้มเหมือนคนจะร้องไห้แต่ไม่ได้ร้องแล้วไม่ต้องพิมพ์มาว่า you don't cry นะ <laughs> I'm hot มีซ้อมอีกไหมเรื่อยๆเลยครับช่วงนี้แบบซ้อมบ่อยมากซ้อมทุกวัน เดี๋ยวพอเข้าประเด็นเรื่องตาเดี๋ยวก็บอกว่า คุณอย่าร้องไห้นะ don't cry don't cry cry อะไร เรื่องไหน คนพิมพ์มารู้ยังว่าเรื่องไหน I'll try it, yes, a little bit, but now I'm relax now. สปอยเพลงหน่อยสิ โห แคลงแคลง แกงแกง มันเป็นเสียงแบบ คือเจมเห็นมีคนแบบเอาไป search หาใน GPT ว่าแบบมันคือเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงแบบกระทบกันอะไรอย่างเงี้ย คือเก่งนะเอาจริงๆมันก็ ก็ ประมาณนั้นก็ได้ ชื่อเพลงออกเสียงไงคะ แก๊งแก๊ง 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 Yo, what's up, baby? I'm with my gang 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 ไอ้เป็ด มันเขี้ยว spoil อะไรไม่ได้ spoil แต่ว่ามันจะมี sound มันจะมีเสียงท่อนสุดท้ายของสปอยเลอร์มาใช่ไหมที่มันเป็นคลิปวิดีโอแบบแคลงๆอ่ะมันก็จะมีแบบแคลงแคลง แคลงแคลง นั่นแหละอันนั้นก็ บอกแค่นั้น เพลงนี้นั่งเก้าอี้ร้องไหมครับบอกเลยว่าไม่มีครับ <laughs> เออมันก็ต้องไม่มีสิเพลงเดือดขนาดนั้นจะนั่งเก้าอี้ร้องยังไงเนาะ บ้าใครๆก็คิดได้ไม่ได้ spoil ซะหน่อย โอ้เพลงมาตึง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 ขนาดนั้น ไม่ได้ spoil แต่มันแบบ โอ้ฟัง beat แบบนั้นคอโยกแล้วคนตัดผมอยู่ได้ยินก็ ช่างตัดผมตัดไม่ได้หรอก beat ขนาดเนี้ย โอ้ยคือเอาจริงเจมเวลาเจมซ้อมเต้นเสร็จอะคือเวลาเหงื่อไหลอย่างเงี้ยคนที่เป็นภูมิแพ้จะเป็นแบบเจมไหมคือ <laughs> จะน้ำมูกไหลด้วยอะ มันเหมือนมันร้อน มันแบบมัน heat อะ แม่เคยบอกมีดีดกีตาร์ โอ้ย บอกแม่เคยไปเถอะ มันชักจะเกินไปละ ใครบอกมีเป่าขลุ่ยค่ะ ร่วมงานกับพี่ไฮเป็นไงบ้างโอ้คือเจมอยากรู้ว่าทำไมถึงรู้ว่าทำเพลงกับพี่ไฮอ่ะ คืออันนี้แบบถามแบบจริงๆ อ๋อ คือเจมอาจจะบอกว่าเจมเป็นแฟนเพลงของพี่ไฮตั้งแต่ Paper Plane แบบแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพลงแบบ โอ้โห ตั้งหลายเพลงอะ แล้วแบบพอตอนที่เรารู้ว่าเราจะได้ไปทำเพลงกับเขาอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากเพราะเราไม่คิดว่าเราจะได้แบบร่วมงานกับพี่เขาอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าพี่ไฮเก่งมากแบบ คือเก่งอะแบบแล้ว taste เพลงของเจมกับ taste เพลงของพี่ไฮอะคือเหมือนกันมากแบบชอบแบบความ R&B ความ lo-fi ความแบบ future beat นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้แบบ หลายๆคนก็ ชอบในทางเดียวกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก สักท่อนไม่ต้องรอดู รอดีกว่า เรารู้ก่อนเวลาถึงวันจริงก็ไม่ตื่นเต้นสิ แข่งแคลงเต้นยากไหม ทุกคนเต้นได้นะ แบบ ทุกคนเต้นได้ สบายสบาย ไม่เหนื่อยมาก แฟนฉัน <laughs> อย่าเพิ่งคิดถึงตอนนั้นเลยทุกคน เราเอาแต่พอดีก่อนเราแบบค่อยๆไปค่อยๆไป น่าจะโอเคกว่า อะไรที่มันแบบรีบๆหลายๆอย่างมากๆมันก็ไม่ค่อยดี เนาะ สุภมงคลใครร้องแบบนี้มาคือแบบเจมไม่มองอ่ะ <laughs> มันต้องอะไรวะ สุภมงคลปริญญากรนู่นนี่นั่นอะไรสักอย่างแต่ไม่เอาแบบสุภมงคลไม่เอาขอร้อง ไม่ชอบ วันนี้ไม่เล่นเกมมากครับเดี๋ยววันนี้มาอะไรแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็จะนอนละ ปุ้มปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้ม หน้าเหมือนปลาทองเลยเจม เจมทำเสียงแมวหน่อยแม่น้ำแมวไม่มีแรงแล้ว แมว หน้าเหมือนแฟนเราค่ะ โอ้ยแกพูดแบบนี้แฟนแกก็เสียใจแย่ดี บอกว่าเราหน้าเหมือนแฟนแกได้ไงวะ วันที่22มีแข่งบาสด้วยไหมเจมว่าน่าจะมีครับใช่แต่ว่าต้องดูแผนของโค้ชก่อนว่าแบบเขาจะเอาเป็น feel ไหนเพราะว่า final match มันสำคัญมากนะควรชี้เป็นชี้ตายสุดๆ เสียงเจมส์ขึ้นจมูกมาใช่เพราะว่าซ้อมเต้นเสร็จมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยฮะเจมต้องล้างจมูกแบบมันเหมือนแบบมัน heat อะคือเหมือนร่างกายมันร้อนมากๆจนมันแบบ ผลักทุกอย่างออกมา but it's okay อยากกินแมวที่เจมเลี้ยงไม่มีแมว <laughs> มันเป็นมุกเจมเลี้ยงแมวไม่ได้เจมแพ้แมว แพ้แบบหนักมาก spoil เพลงอะไรไม่ spoil อะไรเลย ฉันไม่หลุดหรอก Are you six? No, no, no. I'm good. ใช่ spoil อะไรไม่ได้ spoil เลยแค่แบบทำ beatbox เล่นๆเมื่อกี้แบบ เอาแบบนี้ทุกคนใจเย็นๆนะ แล้วก็เดี๋ยวรอวันที่ ปล่อย MV วันไหนนะ ลืมวันลืมคืน 24เหรอ หรือว่า25นะ 24ใช่ เอาแบบใจเย็นรอวันที่24ทุกคนแบบ เราต้องใจเย็นๆ เป็นคนไทยต้องใจเย็นๆ โอเคไหม Please waiting for 24 โอเค Calm down ใจเย็นๆนะ กดไปหนึ่งขอกดจอลงกัน ตุ้ม โอ้ยปากแห้งมากเลยอะ ช่วงนี้งานยังมาดูแลสุขภาพด้วยนะ เหมือนกันนะครับ MV สวยเพลงเพราะมากค่ะดูของใครมา ทาลิปไม่ทา เดี๋ยวค่อยไปทา อวยพรให้พี่ๆได้อะไรนะครับ ได้ทรายหน่อยอยากเจอแก ขอให้ ทุกคนพนมมือ ขอให้ทุกคน ที่เคยทำบุญร่วมกัน หวังดีต่อกัน มีความรักซึ่งกันและกัน ขอให้ บุญกุศลหรือว่าความรักที่ทุกคนมีให้นั้น ขอให้ทุกคนได้มาเจอเรา เจอน้องๆทุกคน ได้สายด้วยเถิด โอมเพียง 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 อาเมน <laughs> คือคนต่างชาติคือรู้เลยว่าแบบถ้ายกมือขึ้นแล้วแบบพูดเสร็จปุ๊บ ก็อาเมนเลย What's next? What's next phenom names? I'm please waiting for your us official.
อยากได้การ์ดพี่เจมส์ต้องไปที่ไหน ถ้าใครมีเพื่อนที่สั่งใกล้ๆตัวหรือคนรู้จัก ลองแบบแลกๆกันดูครับ <laughs> พอดีก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันแต่ขอให้ได้นะ ถ้าใครอยากได้การ์ด แต่อยากจะบอกว่าการ์ดน่ารักทุกคน จริง อีก3 นาทีเดี๋ยวเจมส์ลงแล้วนะ รีวิวน้องๆในรีวิว member เหรอ เอาลองจากเจมไหมแบบเรียงจากแบบพี่คนโตเป็นพี่คนเล็กสุดก็ ติวเตอร์จะมีความแบบ คล้ายๆเจมตรงที่แบบจะจริงจัง เวลา part ในการทำงานอะไรเงี้ยจะจริงจังแบบ จริงจังจริงๆอ่ะแบบจะโฟกัสแค่ตรงที่แบบ ตรงที่ได้รับแบบมอบหมายมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความพยายามแล้วก็สู้แบบสู้มาก ใช่ส่วน ยิมก็จะเป็นคนที่แบบ มีพื้นฐานเต้นแบบว่า เวลาซ้อมยิมจะพูดน้อยมากแบบเหมือนจะโฟกัสมากๆเนี่ยเวลาซ้อมแบบยิมจะพูดน้อยมากแล้วก็จะแบบว่าเรียนรู้ท่าไว ใช่เก็บรายละเอียดเก่งอะไรเงี้ยส่วน ลองจากยิมใครนะ ป่อหรืออูนะป่อปะ ใช่ไหม ลองจากยิมคือใครอะป่อหรืออู อูอายุเยอะกว่าโอเคก็ อู อูจะเป็นคนที่ลายเต้นสวยมากแบบเป็นคนที่ลายเต้นคือเหมือนมี groove ของตัวเองค่อนข้างชัดมากๆคือเจมอะเวลาเจมเต้นอะเจมจะชอบเกาะ ชอบแบบชอบเกาะอูอะไรเงี้ยแบบว่าคือเหมือนแบบ คือเรื่อง groove อะ มัน สำหรับเจมรู้สึกว่า groove แต่ละคนอะมันมีไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ประสบการณ์ของคนที่เสพแบบว่าเสพเพลงเสพท่าเต้นเสพ performance เสพอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบ เหมือนกับไอ้ groove นั้นมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลซึ่งอูเป็นคนที่ groove สวยมากแล้วเจมแบบ จริงๆอ่ะทุกคนก็มี groove ของตัวเองนะแต่ว่า groove ของเจมกับ groove ของอู taste เจมจะชอบ taste ของอูเพราะว่ามันคล้ายๆกับ taste ที่เราชอบใช่ แล้วก็อูเป็นคนที่เรียนรู้ท่าไวมากเหมือน เรียนรู้แบบเรียนรู้ท่าไวมากเหมือนกันแล้วก็ เป็นสีสันของวง ใช่เป็นสีสันของวงแบบ สดใส ร่าเริง คือยิ้มทุกวันอ่ะคือยิ้ม <laughs> ยิ้มทุกเวลา เครียดๆก็ยิ้มได้อ่ะอู๋แบบเก่งอ่ะ โอเคแล้วลองต่างมาก็คือป๋อก็แบบว่า ป๋อแบบป๋อก็คือจะมีความแบบ คือทุกคนเคยเห็นมีมที่มันเป็น feel เหมือนกับแบบว่า คนล้มแล้วเพื่อนแบบแกล้งเอามือถือมาถ่ายปะแล้วพอดูในรูปอะแล้วรูปไปอะคือเคยเห็นมีมอันนี้ไหมแบบป๋อแล้วเป็นแบบนั้นนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วป๋อก็จะมีความแบบ ตรงไปตรงมาแบบ มีความตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยครับแต่เจมรู้สึกว่าเวลาเจมเจอป๋อเจมจะรู้สึกเย็นคือ ทุกคนเชื่อเรื่องแบบ อุณหภูมิเวลาเจอใครปะแบบ เจมอะเชื่อนะแบบเวลาเจอใครสักคนหนึ่งเราก็จะรู้สึกร้อนๆเย็นๆอะไรเงี้ยแต่ป๋ออะคือเจมเจอคนเย็นน้อยมากป๋อจะเป็นคนที่เจมรู้สึกว่าเจมเจอแล้วเจมรู้สึกเย็น ทำไมไม่รู้เหมือนกันแบบอาจจะเป็นเพราะว่าแบบป๋อมีความแบบนิ่งๆอะไรประมาณเนี้ยแต่คือไม่ได้นิ่งถึงขั้นแบบไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรเงี้ยป๋อเป็นคนที่คุยได้กับทุกคนใช่แล้วก็เป็นคนที่แบบ จริงจังคือใช้คำว่าจริงจังกับทุกคนได้แหละเพราะว่าทุกคนจริงจังมากอะไรเงี้ยครับส่วน ต่อไปก็ ตี ก็ จะมีความคล้ายๆกับอูแต่จะไม่ได้ถึงขั้นกับอูตีก็จะมีความแบบบล็อกคือคำว่าบล็อกแบ็กอะคือคำว่าบล็อกแบ็กคือใช้กับตีได้เลยอะไรเงี้ยจะมีความแบบ ความด้วยความที่เป็นน้องคนเล็กมั้งอะไรเงี้ยมีความแบบ ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ชอบหยอกทุกคนก็ชอบแกล้งทุกคนก็ คนที่ชอบหยอกชอบแกล้งส่วนใหญ่ก็จะมี ตี ที่ชอบโดนนะจะมีตีมีอูมียิม เจมเตอร์ป๋อจะไม่ค่อยโดน ใช่ตีก็จะมีความแบบซนๆความ แบบ ความงุ้ยงุ้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ รีวิวพี่เจมส์ด้วยสิใครเขารีวิวตัวเองกันอะ <laughs> ก็ ถ้าตัวเองเหรอ เอาจริงนี่ไม่รู้เลยอะแต่ว่า ด้วยความที่แบบ ก็อย่างที่พูดแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่อยากแบบ คือพูดไงดีอะ เราไม่อยากดุอะ เพราะว่าบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันแทบจะไม่มีเรื่องไหนที่แบบเราจะต้องดุหรือว่าจะต้องอะไรเลยคือทุกคนแบบช่วย save กันสุดๆใช่แต่ว่าเวลาซ้อมก็เอาจริงอ่ะที่มันต้องตั้งใจที่มันต้องแบบต้องโฟกัสต้องเครียดอะไรขนาดนี้เพราะว่า มันเป็นโอกาสที่แบบเรารู้สึกว่าเรา ไม่อยากให้มันพลาดอีกแล้วอะไรเงี้ย ใช่ คือก็เข้าใจแหละว่าแบบทุกคนมันสามารถผิดพลาดกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากให้มันพลาดได้น้อยมากที่สุด อืม ใช่ เราก็อยากให้มันออกมาดีแบบสมกับที่แบบหลายๆคนแบบตั้งใจตั้งตารอนู่นนี่นั่น ประมาณนั้น นี่ไลฟ์ไปดูติดๆได้ไหมได้เพราะว่าเดี๋ยวเจมจะลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจมต้องรีบกินข้าวแล้วพรุ่งนี้เจมตื่นเช้า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจมไปก่อนนะครับก็ thank you so much for watching this live นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะ ไว้เจอกันบ๊ายบายนะ See you next time.